One and two นี่
ไม่มีกระดิ่ง
ใช่ one and two and ตีตีนะไม่ต้องยังไม่ต้องนี่สามสี่ one and two and three and four and and two and three and four and ห้าสี่ one เอาไปสามผมมาไหมสามสี่ one and two and three and four and ห้าเอาใหม่สามสี่ one and two and three and four and อ่าเอาคล่องๆอันสี่ one and two and three and four and เออเอาใหม่สามสี่ one and two and three and four and อ่าอีกรอบนึงสามสี่ one and two and three and four and อ่า
ยังไม่เข้าใจอยู่
one and two and three and four and อ่าทีนี้กูไม่รับให้แล้วอ่าเก่งมากอีกรอบนึงอ่าขออีกสองรอบห้ามผิดนะสามสี่อ่าอีกรอบนึงสามสี่อ่า
แต่มันแรงมากเลยนะถุงเท้า
แต่ยังคิดอะไร
นี่คือตัวตีเหยียบอย่างนี้
เหรออ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูตีให้ดูก่อนมา
คิดถึงห้าชั่วโมงนึงเถอะ
เดี๋ยวครูเขียนดู One and two and three and four. One and two and three and four. นี่ก็คือเหยียบปล่อยหน่อยนึงเนี่ยเหมือนเราเหยียบเลย Two and three and four. อ่า and two and อ่า one and two and three three สาม one สาม one and two and three and two and three ไม่ใช่ไม่ต้องปล่อยไม่ไม่ต้องขนาดนั้น เอาแค่ปลายนิ้วให้ให้มันเป็นอ่ะรู้ก่อนรู้ก่อนเราทำให้ดู and two and three and four And two and three and four and อันนี้ไม่เกี่ยว two ค่อยๆเปิดดิ ให้เราให้เรา อ่า ไม่ต้องไปทั้งตัวแค่แค่โยกเท้าเบาๆนะโยกเท้าเบาๆแค่นี้เองเออแค่นั้นน่ะ one and two and two and three อย่างนี้เลย ยกคำว่า and one ช้าช้าช้า one and two and three and four and เนี่ย one and two and three and four and one ทำไมไม่ดูครูดูเท้าครูดิ one and two and three and four and one and two and three and four and one นี่ and three and four and two เออ อ่า เริ่มจับจังหวะได้ยัง เออ ทำไม อ่า ตีเบาๆตีตี อ่า นับเอาตีให้เป็นจังหวะ one and two and three and four and one and two and three and four เอาเท้า อ่า อ่าโอเค one and two and three อะไร one เอามา one and two and three ยังไม่ one สามสี่ one and two and two ตัวเดียว ทำไม สี่ one and two and one and two and three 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 and four two and three and four ไม่มีไม่มี one and two and three and four three เนี่ยถ้าถ้าตีรอบนี้ได้อะครูเปิด one and two and three and four four ไม่มีมีแค่ hi-hat ตัวเดียว one and two and three and four two and three one and two two and three ไม่มี and ดิ and two one and two two อะไร